บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่อง ฝึกสะกดคำ ด้วยมาตราตัวสะกด มาตราแม่กก มาตราแม่กง มาตราแม่กด มาตราแม่กล มาตราแม่กบ มาตราแม่กลม มาตราแม่เกย มาตราแม่เกิล มาตราแม่กอกา เกมสรุป มาตราจงใช้เมาส์คลิกปุ่มที่ต้องการค่ะ มาตราแม่กก ตัวสะกดในมาตราแม่กก คือใช้กอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ เช่นคำว่า ผัก ผออะ ผะ ผะ กอผัก
คำศัพท์ตัวอย่าง
โยกเยก ผูกเชือก นกเงือก แบบทดสอบที่1แบบทดสอบแม่กก จงตอบคำถามจากคำอ่านที่กำหนดให้ โดยคลิกตอบข้อที่ถูกต้อง ผอ อู กอ อ่านและเขียนว่าอย่างไร ผูก ผอก ผก ผูก ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย แบบทดสอบที่2แบบทดสอบ2
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง
คำใดสะกดด้วยกอ แกน กวด เรียก กวด ตอบผิดแล้วค่ะ พยายามใหม่นะคะ เฉลย กลับหน้าหลัก มาตราแม่กง มาตราแม่กง ตัวสะกดในมาตราแม่กง คือใช้งอสะกด เช่น กัง กอ อะ กะ กะ งอ กัง
สระอะ เมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศค่ะ คำศัพท์ตัวอย่าง
จงดูคำศัพท์ต่อไปนี้แล้วออกเสียงตาม ฟังเสียง เมืองทอง ขิงดอง ของแพง แบบทดสอบที่หนึ่ง แบบทดสอบแม่กง จงตอบคำถามจากคำอ่านที่กำหนดให้ โดยคลิกตอบข้อที่ถูกต้อง ก เอะ งอ อ่านและเขียนว่าอย่างไร แกง เกง เก่ง เกง เก่ง ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย แบบทดสอบที่สอง แบบทดสอบสอง
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง
คำใดสะกดด้วยงอ จัง งัด จัด จัง ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย กลับหน้าหลัก มาตราแม่กด มาตราแม่กด ตัวสะกดในมาตราแม่กด คือ ใช้ดอสะกด เช่นคำว่า ตัด ตอ อะ ตะ ตะ ดอ ตัด
คำศัพท์ตัวอย่าง
จงดูคำศัพท์ต่อไปนี้แล้วออกเสียงตาม เปิดวัด จัดอวด กดผิด แบบทดสอบที่หนึ่ง แบบทดสอบแม่กด จงตอบคำถามจากคำอ่านที่กำหนดให้ โดยคลิกตอบข้อที่ถูกต้อง ก เอะ ดอ อ่านและเขียนว่าอย่างไร เกิด กาด เกต ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย แบบทดสอบที่สอง แบบทดสอบสอง
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง
คำใดสะกดด้วยดอ โขด โดง โดย โขด ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย กลับหน้าหลัก มาตราแม่กล มาตราแม่กล ตัวสะกดในมาตราแม่กลใช้นอสะกด เช่นคำว่า ฟัน ฟอ อะ ฟะ ฟะ นอ ฟัน
คำศัพท์ตัวอย่าง
หุนหัน เอนนอน แฟนฉัน แบบทดสอบที่หนึ่ง แบบทดสอบ ยอ อือ นอ อ่านและเขียนว่าอย่างไร ยัน ยีน ยืน ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย แบบทดสอบที่สอง แบบทดสอบสอง
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง
คำใดสะกดด้วยนอ ปีน ปิด น้ำ ปีน ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย กลับ มาตราแม่กบ มาตราแม่กบ ตัวสะกดในมาตราแม่กบ คือใช้บอสะกด เช่น คำว่า จับ จอ อะ จะ จะ บอ จับ
คำศัพท์ตัว
ตอบรับ สืบพบ เงียบเชียบ แบบทดสอบที่หนึ่ง แบบทดสอบแม่กบ ขอ อะ บอ อ่านและเขียนว่าอย่างไร ขวบ ขบ ขับ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย แบบทดสอบสอง คำใดสะกดด้วยบอ ดาบ ดา บาด ดาบ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย กลับ มาตราแม่กลม มาตราแม่กลม ตัวสะกดในมาตราแม่กลม คือใช้มอสะกด เช่นคำว่า กำ กอ อะ กะ กะ มอ กำ เปลี่ยน
คำ
จง แบบทดสอบ แบบทดสอบ แม่กลม ตอ อู มอ อ่านและเขียนว่าอย่างไร ตูน ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย แบบทดสอบ แบบทดสอบสอง
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง
คำใดสะกดด้วยมอ เมือง เขียม มอง เขียม ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย กลับหน้าหลัก มาตราแม่เกย มาตราแม่เกย ตัวสะกดในมาตราแม่เกย คือใช้ยอสะกด เช่นคำว่า ไว วอ อะ วะ วะ ยอ ไว
สระอะ เมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศค่ะ คำ
แบบ มาตราแม่เกย มาตราแม่ ตัวสะกดในมาตราแม่เกลคือใช้วอสะกด เช่นคำว่า ขาว ขอ อา ขา ขา วอ ขาว แบบทดสอบ
คำศัพท์ตัวอย่าง
แบบทดสอบที่หนึ่ง แบบทดสอบแม่เกล ลอ เอ วอ อ่านและเขียนว่าอย่างไร ลาว เลว ลัว เลว ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย กลับแบบทดสอบที่สอง แบบทดสอบสอง
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง
คำใดสะกดด้วยมาตราแม่เกิล แดด รัว แกว ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย กลับหน้าหลัก มาตราแม่กอกา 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 เป็นมาตราที่ไม่มีตัวสะกด คงมีแต่พยัญชนะกับสระที่ผสมกันเท่านั้น เช่น กะ กอ อะ กะ
คำศัพท์ตัวอย่าง
แบบทดสอบที่หนึ่ง แบบทดสอบแม่กอกา ลอ โอ อ่านและเขียนว่าอย่างไร โล ลา โล ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย กลับแบบทดสอบที่สอง แบบทดสอบสอง
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง
คำใดเป็นมาตราแม่กอกา คันนา ยกแขน ทายา ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย กลับหน้าหลัก เกมสรุป
เกม นักปั่นเหรียญทอง
ถูกต้องค่ะ
ได้1เหรียญทอง